ด ต้นนี้คือดกแฮงแท้พุ่นดอกพี่น้อง
ดกแห้ง
ปื้ยหลาบสาบเลยหลาบสาบเลย
ดกแห้งพี่น้อง
ดกแห้งดกแห้งต้นนี้ ปื๊ดพุ่น ดอกทุเรียนพี่น้องดอกทุเรียน พุ่นเอ้ย ดกแห้งต้นนี้พุ่นน่ะหลาบสาบหลาบสาบ ต้องมาตีดอกลงอีกเด้พี่น้องดกปานนี้ ย่านงาหักย่านงาหัก สวนทุเรียนภูเขาไฟพี่น้อง มาให้มาสวนปีใหม่คือเก่าพี่น้อง
เช้านี้ อยู่ไหน
สวนทุเรียนสวนทุเรียน
เอ้า แล้วกดวิดีโอหรือยังให้กดแล้ว รีวิว เรามาชมบรรยากาศเช้าๆ ที่ไหนเอ่ย กันทร บ้านเนินสมบูรณ์ <laughs> หน่อย
สวัสดีพี่น้องพามาเบิ่ง ดอกทุเรียนพี่น้องดอกทุเรียน กำลัง ติดพี่น้องโอ้ยหลายแห่ง ยังบ่ทันบานอยู่พี่น้องก็ต้องตีออกด้วยพี่น้องนี่ โอ้ยดกแห่งตีออกคัดออก ว่าสิจับหลายบ่น้อ
เอาละ
เนี่ยดูต้นมันได้นี่เข้านี่วะ หาแหย่ทุเรียนลูกมัน เอ้ย
มาเบิ้งสวน มาเบิ้งสวน
มาเบิ่งสวนอีกแล้ว สวนทุเรียน
มาเบิ้งสวน
โอ้ยกำลังเป็นหางแหย่ นี่ โอ้ยทุเรียนหน่อย กำลังเป็นหน่วย
ไปต่อ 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 ต้นนี้สิ โอ้เพื่อนๆ โอ้โหพี่น้อง พี่น้อง โอ้
ต้องคัดออกอีกเลยนี่ ต้นนี้คือดกแห้งแต่พุ่นดอกพี่น้อง
ดกแห้ง
ปื้ยหลาบสาบเลยหลาบสาบเลย
ดกแห้งพี่น้อง
ดกแห้งดกแห้งต้นนี้ ปื๊ดพุ่น ดอกทุเรียนพี่น้องดอกทุเรียน พุ่นเอ้ย ดกแห้งต้นนี้พุ่นน่ะหลาบสาบหลาบสาบ ต้องมาตีดอกลงอีกเด้พี่น้องดกปานนี้ ย่านงาหักย่านงาหัก สวนทุเรียนภูเขาไฟพี่น้อง มาให้มาสวนปีใหม่คือเก่าพี่น้อง นี่ เอ้ยทุเรียนหน่อย กำลังเป็นหน่วย
ไปต่อ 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 ต้นนี้สิ โอ้เพื่อนๆ โอ้โหพี่น้อง พี่น้อง โอ้
ต้องคัดออกอีกเลยนี่ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง พาพี่น้องมาชมสวนทุเรียน ภูเขาไฟพี่น้อง ทุเรียน หมอนทองพี่น้อง กำลังออกดอกพี่น้อง ดกแห้งดกแห้ง อุ้ยพุ่น ถ้ามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับ